เห็นอะไรตรงหน้าเราหรือเปล่า ตรงนี้จะเจ๋งๆหน่อยนิดนึง เรามาดูปุ่มอันนี้นะคะ เราจะกดปุ่มนี้ใช่ไหม กดปุ่มที่หนึ่งมันจะอะไรเด้งออกมา เห็นไหมคะ นี่มันจะเด้งตรงนี้ออกมาเพิ่งซื้อมาใหม่นะคะแต่มันเจ๋งมากเลยค่ะ แล้วเราจะว้ามาทีหลังนะ นี่คือเราเก็บคือเราเอาใส่นะแต่ไม่รู้ว่าใครเอาใส่อะ คือแบบเดี๋ยวคอยดูนะคะ คอยดูนะ คอยดูนะคะเพื่อนๆมันมีอะไร มันจะยากอ่ะ อันนี้แค่เก็บอ่ะ ไม่ต้อง แค่เก็บอ่ะ แต่มันจะเก็บยาก แค่เก็บ คอยดูนะ ชอบตรงนี้ค่ะ ข้างในก็จะธรรมดา ธรรมดา เดี๋ยวมาดูปุ่ม เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมาดู ปุ่มที่สอง ปุ่มที่สองก็จะเป็นปุ่มของอันนี้เป็นปุ่มของอันนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่จะเป็นอะไรอะ เวลาว่าอะไร น่าจะเป็นปรับอุณหภูมิป่ะ อันนี้จะ เขาเรียกอะไรนะ น่าจะเป็นนาฬิกาปะคือ เนี่ย อันนี้จะเป็นไม่รู้จะเป็นปุ่มมันจะเป็น30 องศานะ เดี๋ยวมาดูปุ่มสุดท้าย ปุ่มสุดท้ายก็จะเจ๋ง อันนี้จะเป็นที่เก็บยางลบอันนี้จะเป็นปุ่มที่เก็บยางลบนะคะ จะกด โอ๊ย มันจะยากอ่ะ มันจะยากนิดนึงนะคะ เฮ้ยไม่ใช่กดผิดกดผิด ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มที่เก็บยางลบนะ เราสามารถเก็บผลข้อสอบได้ด้วยนะคะ เวลาเราจะลอกข้อสอบโคตรดีอ่ะไม่ได้ไม่ใช่ละจะเป็นปุ่มเก็บยางลบนั่นเอง นี่จะเป็นปุ่ม กระเป๋า นะ มันจะออกโอ้ เจ็บเจ็บเจ็บโอ้ย แป๊บนึงเดี๋ยววาร์ปมานะคะนี่ออกมาแล้ว ตอนแรกมาอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ คือแบบมันพังแล้วอะ อันนี้สปริงมันพังอ่ะ ตอนแรกมันกดมันจะดิ้งตรงนี้ออกมา นี่เราจะทำอะไรให้ดูนะ อันนี้จะแบบขี้ที่ใส่ขี้กบเหลานะคะ เราจะให้ดูนะ อันนี้ก็สามารถถอดออกมาได้นะ ตอนแรกมาอยู่อย่างนี้ใช่ปะ ตอนแรกมาอยู่อย่างนี้ นี่ออกมาได้ เท่มากเลยค่ะ เหมือนลิโก้อ่ะ ก็เก็บ เข้าไป เดี๋ยวมาดู ข้างในนะคะ มันจะ ตรงนี้ไม่ใช่ ตรงนี้จะเป็นที่เก็บใส่บัตรประชาชนเราก็ได้เลยนะคะ เก็บ รูปภาพของเราคอยดูนะคะเดี๋ยวเราจะทำอะไรให้เพื่อนๆดู
กินข้าวไหม
ยัง
เออ
คอยดูนะ คอยดูนะ เราจะกดปุ่มที่หนึ่งนะ
เอออะไรเนี่ย
คอยดู คอยดูนะ คอยดู นี่ เท่ไหมเท่ไหม อันจะสามารถใส่ประมาณคะใส่ดินสอสี ใส่ปากกา ใส่ปากกา ใส่ยางลบใส่ ดินสอได้ด้วยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวมันจะเก็บยากอ่ะ คือมันจะเก็บยาก เดี๋ยวแม่หนูขอประทานโทษนะคะ เก็บยากนิดนึงอ่ะ แต่ เก็บไม่ได้ว่าเราสื่อโทรศัพท์ลืมลง มัน
ดูก่อน
จะเป็นแบบนี้เลย
ดูปุ๊บนะ
เก็บประมาณแบบนี้ใช่ไหม
หาหมวกหาอะไรใส่ไปยังพี่เอ
ข้างด้านหลังก็จะเป็นเหมือนเดิม
หมวกกันน็อกไป
นะ
หมวกกันน็อกเนาะ กันฝน
เอาหมวกใส่ไปเฮ้ยเอาไอ้มันไป ไอ้ ร่ม
ชอบด้านหน้าที่สุดนะ
คอมือ
คือเราชอบอ่ะ
ดี ครับคอมือเดียว
นี่จะเป็นปุ่มเขาเรียก ปุ่มกดเหลาอะค่ะ
หมวกกันน็อกมันอ้วน
แบบนี้ มันสามารถ
กันฝนมันเลือดเปียกไป
ถอดมาได้ เท่มากอ่ะ ถอดมาได้ ก็ใส่เข้าคือเข้าไป นี่ค่ะแต่ไม่แบบไม่ค่อยได้ง่าย มันจะมีสองอันอ่ะ มันจะมีสองอัน มันจะเป็นที่เหลากบเหลา กบเหลาดินสออ้วนดินสอผอม จะเป็นที่กดปุ่มเขาเรียกปุ่มอะไร นี่เราจะให้ดูนะ
ไม่ใช่พัดลม
เออ
นี่แป๊บนึง นี่สามารถถอดออกมาได้ เท่ปะเท่ไหม เหมือนเลโก้มากเลยค่ะ เก็บ เข้าไป มันจะมี3ปุ่มนะคะ ปุ่มแรกก็จะเป็น ปุ่มที่ใส่ซอ เปิดหน้ามันก่อน ไม่เห็นชัดๆ นี่เท่มากค่ะ ชอบปุ่มนี้จะเป็น เราจะกดปุ่มนี้ มันจะเด้งขึ้นมา อันนี้ไม่แน่ใจจะ ที่ปรับอุณหภูมิอะไร30องศาปะ จะเป็นที่ปุ่ม ใส่ ยางลบ นี่ค่ะ แบบนี้ มันจะเอาออกยาก เนี่ยเท่คือชอบอันนี้ที่สุดละ เท่อันนี้จะขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ช่องติดตามช่องเรา YouTube นะคะ บ๊ายบาย